เรื่องย่อบางระจัน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ตรงกับสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต กองทัพพม่าได้ออกลาดตระเวน ปล้นสะดมข่มเหงชาวไทยชุดฆ่าอนาจาร เผาบ้านเรือน ทำให้ชาวสิงห์บุรีโกรธแค้นยิ่งนัก ได้รวบรวมสมัครพรรคพวก ต่อสู้กับทหารพม่า จนเกิดเป็นค่ายบางระจันขึ้น โดยนายอิน นายจันหนวดเขี้ยว นายโชติ นายดอก นางทองแก้ว นายทองเหม็น นายแท่น นายเมือง พันเรือง ขุนศักดิ์ เป็นผู้นำในการรบ พวกชาวบ้านบางระจันได้สู้รบกับทหารพม่าถึงแปดครั้ง จนครั้งสุดท้าย ทหารพม่า ต้องใช้ปืนใหญ่ยิงถล่ม ชาวบ้านบางระจันได้ขอปืนใหญ่ไปทางกรุงศรีอยุธยาไม่เป็นผล ชาวบ้านจึงร่วมใจกันหล่อปืนใหญ่เอง แต่ด้วยความที่ไม่ชำนาญ การทำปืนใหญ่จึงร้าวและแตก ไม่สามารถใช้งานได้ต่อไป จึงเป็นที่มาของนักรบปืนแตกแห่งแผ่นดินศรีอยุธยา แต่กระนั้น ชาวบ้านบางระจันก็ต่อสู้กับทหารพม่าอย่างไม่คิดชีวิต จนในที่สุดน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟที่กำลังแรงกล้า ค่ายบางระจันก็ถูกทำลายลงด้วยน้ำมือทหารพม่า ในวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนแปด ปีจอ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า รวมเวลาที่ชาวบ้านบางระจันรบกับพม่าทั้งสิ้น ห้าเดือนเศษ นี่แหละคือตำนานประวัติศาสตร์ที่ยากจะลืมเลือนของพวกเราชาวไทย และจะยังคงอยู่อย่างนี้ตลอดไปตราบนานเท่านาน บ๊ายบาย จุ๊บๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย